สวัสดีครับชลพีฟาร์มนะครับ ก็ ทักทายพี่น้อง ชาวไก่ชนนะครับ ก็วันนี้พาชมนะครับ สวยๆหนึ่งคู่นะครับ ลูกไก่นะครับ รวมสายเลือดนะครับ สายเลือดดีมากนะครับ ชุดนี้ถือว่า เป็น VIP สุดๆนะครับ สวยมากครับ ตัวนี้ตัวเมียนะครับ ตัวนี้ ตัวเมียก็ เข้มๆดุๆนะครับ ตัวเมีย พวกนี้เป็นไก่เยียนะครับ ก็สายของเขาก็คือ สายนครหลวงนะครับ นครหลวงเยียเขียวคลาสสิก เขียวฟงเหนือ บวกน้องเทาประทัดแตกนะครับ ก็คือสายพอของเขานะครับ สายนี้ ส่วนสายแม่นะครับ ก็เป็นสายเยียซิ่งสาเบิร์ดนะครับ เยียดำขนมครก ก็แม่นี้ใช้งานมา ยาวนานนะครับ ก็จ่ายลูกมีผลงานนะครับ เยอะแยะนะครับ สำหรับคู่นี้ก็ถือว่าเป็น VIP เลยก็ว่าได้นะครับ สวยๆเข้มๆนะครับ คู่นี้ เป็นเยียสวยๆนะครับ เปิดแบงค์นะครับ ให้พี่น้องท่านใดที่สนใจนะครับ คู่นี้อยู่ที่1ใบเทานะครับ ไม่รวมส่งนะครับ ได้แค่2ตัวนะครับ ชุดนี้ เป็นคู่พอดีเลยนะครับ เพราะว่าเกิดการ เหยียบไข่กันนะครับ ตอนฟักนะครับ ก็เหลือรอดมา2ตัวนี้นะครับ สวยๆนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ ตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ